สวัสดีครับมื้อนี้มาทอดไข่เด้อมาทอดไข่เบิ่งที่หลายๆคนยังบ่ทันเข้าใจอยู่ว่าวิธีการทอดไข่ที่ถูกต้องต้องเฮ็ดแนวใด เริ่มแรกเริ่มต้นกันนี่เด้อครับเด้อ ยอดมะขามครับนี่ยอดมะขาม อันนี้เกลือครับนี่เกลือเด้อหรือไอ้ทางภาคอีสานก็เอิ้นว่าไข่ปลาคาเวียร์แห่งภาคอีสานเนาะเฮาเนาะ อืม อันนี้ตั้งหม้อเลยต้องมีหม้อหม้อบ่ต้องใหญ่ก็ได้เป็นหม้อแล้วก็มีน้ำแล้วนี่ครับติดแก๊สเรียบร้อยแล้วเด้อเนี่ยเตรียมเรียบร้อยแล้ว ใส่ยอดมะขามเพิ่มลงไปอีกเนาะใส่ยอดมะขามเพิ่มลงไปอีก ตามด้วยไข่เด้อครับตามด้วยไข่ อันนี้คือวิธีทอดไข่ที่ถูกต้องเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ ทอดไข่ที่ถูกต้องเลยนี่สิทอดไข่ให้เบิ่งว่าการทอดไข่ก็ทอดจั่งใดที่มันถูก สุขอนามัยที่ทอดไข่ที่ถูกต้องนะบ้านเฮาเนาะบางคนก็เข้าใจยังผิด เออ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไป อันนี้ไข่นี่สุกแล้วเด้อครับไข่นี่ เอาอันนี้ให้ลูกพี่ซอยปอกนะ เอาลูกพี่ซอยปอกนี่ให้ลูกพี่ซอยปอกเด้อครับ ให้เพิ่นปอกละ พอปอกได้มาเด้อครับนี่เด้อได้มาแล้วสองหน่วย ได้มาเพิ่นปอกเรียบร้อยละ ได้มาสองหน่วย ได้มาสองหน่วย เดี๋ยวก่อนเด้อ ต่อไปขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะเด้อครับเด้อตั้งกระทะ ตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วตอน ใส่น้ำมันลงไป ตั้งกระทะเรียบร้อยใส่น้ำมันลงไปเด้อครับเด้อ ใส่น้ำมันลงไปละ เร่งแก๊สน้อยหนึ่งเออเร่งแก๊สน้อยหนึ่ง ตามด้วยไข่เด้อครับไข่ที่เราปอกเปลือกเมื่อกี้เห็นบ่นี่สองลูก ไข่ที่เราปอกเปลือกเมื่อกี้สองลูกใส่ไข่ลงไปครับผม ใส่ไข่ลงไปนี่ละครับผมถูกต้องละคือวิธีทอดไข่ที่ถูกต้องครับ บางคนก็พยายามเข้าใจผิดๆว่าทอดไข่ทอดแนวใด บางคนก็บ่ใจเห็นยายอยู่ข้างบ้านเนาะถามเพิ่นว่ายายไปไสมื้อนี้ไปซื้อไข่ก่อนเอามาเฮ็ดหยังล่ะไข่กับข้าวอยู่บ้านบ่มีติบ่มียายบ่มีกับข้าวมื้อนี้ไปซื้อไข่มาทอดก่อน ผมก็จอบไปเบิ่งว่ายายไปทอดไข่ไปทอดแนวใด เพิ่นก็ไปทุบเปลือกมัน เออไปทุบเปลือกเปลือกไข่นะครับ ไปทุบเปลือกไข่ออก แล้วเอาน้ำมาเทใส่น้ำมันตั้งเตาร้อนๆเพิ่นก็ว่าทอดไข่ อันนั้นมันบ่แม่นทอดไข่เด้ครับ อันนั้นก็เอิ้นเจียวไข่หรือไข่ดาวอิหยังก็ว่าไปเนาะ หรือบางคน บางคนเขา เขาก็เทาะกระเทาะไข่ถิ่มเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งกันครับแป๊บหนึ่งให้ลูกพี่มันซอย บางคนบ่เข้าใจเขาได้ไข่มานี่นี่กระเทาะให้เบิ่งเลย เขาก็เอาน้ำไข่เทถิ่ม เขาเอาน้ำนี่น้ำไข่เทถิ่ม โอ้บ่แม่นบ่แม่นขอโทษ เอาน้ำไข่ไปทอด เอาน้ำไข่ไปทอดก็เอิ้นว่าเจียวไข่ เออก็เอิ้นว่าเจียวไข่ ถ้าเขาเอาน้ำไข่มาเทถิ่ม เอาเปลือกไปทอดก็เอิ้นว่าทอดเปลือกไข่ เออ มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะครับ บางคนเข้าใจได้ผิดนี่คือผมเฮ็ดอยู่นี่คือเขาทอดเอิ้นว่าทอดไข่ ต้มให้สุก ใส่ยอดมะขาม ใส่เกลือนิดหน่อย พอปล่อยไว้โดนๆมันก็สิเหลืองอร่ามสวยงาม บางคนก็พยายามเข้าใจหยังผิดๆว่ายายไปไสนะอ๋อไปร้านค้าก่อนไปซื้อไข่มาทอดกินเอ้าอยู่บ้านบ่มีกับข้าวติวะบ่บ่มีผมก็เลยจอบไปเบิ่งว่าว่ายายไปทอดไข่ไปทอดแนวใด อ๋อเพิ่นไปกระเทาะเอาน้ำมันไปเทลงน้ำมันร้อนๆอันนั้นมันบ่แม่นทอดไข่แล้วครับเขาเอิ้นว่าเจียวไข่ ถ้าทอดไข่เนี่ยคือต้องเอาไข่ไปต้มก่อนแล้วแคะเปลือกออกแล้วก็มาทอดคือผมอย่างนั้นมันมาทอดทอดโดนๆไปมันสิเหลืองอร่ามสวยงามเลย อันนี้เขาสิเอิ้นทอดไข่ อืม ถ้าเราเอาน้ำไข่นี่ๆๆถ้าเราเอาน้ำไข่นี่ไปเทลงน้ำมันร้อนๆเขาสิเอิ้นเจียวไข่ ถ้าเราเอาน้ำนี่ถิ้มเราเอาเปลือกไปทอดก็เอิ้นทอดเปลือกไข่ มันก็ส่ำนี้เอง ง่ายๆครับ แค่นี้เด้อครับหวัดดีครับ